หาเบิ่งผักเบิ่งผักเนาะพี่น้อง อากาศก็ดี ฮ้อนฮ้อน หาเบิ่งผักนำยายเมเด้อพี่น้องจ้า หาเก็บผักเก็บผัก ย่างไปน้ำบกน้ำปลานี่แหละจ้ะ ผักยังนอให้เก็บมือนี่ <laughs> สิพ่อผักอีหยังนอมือนี่ยายเม่ ไปพี่น้องหาเบิ่งนำกันจ้า ดอกกระเทียมนี่ นะ เก็บดอกกระเทียม พามาผักเก็บเอาผักดอกกระเทียม กำลังขึ้นนี้แต่ดอกตุ่มๆพี่น้องคน เด้อพี่น้องเก็บดอกกระเทียม มีแต่ดอกตุ่มๆแต่อ่อนซ่อนให้ขึ้นหลายล่ะ เก็บเป็นลวกแช่แข็งไว้พี่น้องไว้แต่กินยามบ่มี เวลาเราไปลวกเราบ่ต้องไปลวกโดนพี่น้อง ลวกโดนแล้วมันเหนียว แต่ดอกตุ่มๆกำลังพอดีผัด ห้อยเขาเจ้ามาตัดเอาแต่ใบมันเนาะ เขาเจ้าบ่กินดอกก็ได้เฮาเด้ฝรั่ง มาเด้อพี่น้องมาเก็บดอกกระเทียมนำยายแม่ โอ้ยพุ่นน่ะมีแต่ดอกตุ่มๆ พ่อใหญ่ข้างบ้านเพื่อนบ้าน นำมาเบิ่ง กลับละ ตามภาษาผู้เฒ่าคนบ่มีเมียเนาะ <laughs> เจ้าไปเก็บดอกกระเทียมไป ไปนำแน่คนว่าเคยมาตอนมันออกใหม่ๆเนาะมันเคย มันเคยมาเบิ่งนำ กินบ่เป็นเอาแต่ใบมัน กินแต่ใบมัน พี่น้องงามงาม เก็บเป็นนาเป็นนาไปเลยปานดำหน้าบนนี้ แต่ละมือแต่เว้นยายแม่หาเก็บตะพักไปสู้หมูกินเลย งามพี่น้องผัดแซ่บ อืมแต่นอมีแต่หยอดมุกมุก เรียกว่าสิย่างไปเบิ่งผักคุณมาสั่นย่างผ่านมาโอ้ดอกกระเทียมขึ้นตัวตัวนี่หั่นดอก <coughs> มันเก็บดอกกระเทียม ไปผัด เด้อพี่น้องมาเก็บดอกกระเทียมน้ำยายแม่ ต้นหยอดงามดอกงาม แม่นเบิดนี่น่ะขึ้นแหลมเจ็ดรถเจ็ดแลดเนี่ย กระเทียมนี่โอ้ยใหญ่ บ่เย็นบ่ได้กินง่ายเด้นี่ ดูสิดึงได้เทละดอกซ้ำนับดอกแล้วพี่น้องนี่ คนพี่คือเขาเจ้าบ่เป็นพี่ดึง บ่เป็นคน จับดึงจับดึงโลดพี่น้องมือหนึ่งจับกล้อง งามงาม อากาศก็ดีดีช่วงนี้เนาะ ออกจากงานเขาป่าลิบ ไปผัดกิน ลวกกินนึ่งกินใส่ปลานะพี่น้องมันแซ่บ สวยงาม อืม มันจับอันใส่ขากล้องมันมันอยู่ไกลโพดมันบ่เห็น คันใส่ตั้งกล้องมันอยู่ไกลมันบ่เห็นพี่น้อง อยู่ไกลห้องน้ำมันนี่มุก มันก็สอดขึ้นมาสูงๆแล้วลางอันก็หัวแต่สิโผล่ขึ้น หลายคักเป็นป่าอึ้งตึงอยู่นี่นี่พี่น้องหมู่นี่ นี่ มีแต่เก็บ นี่แต่ปลากระเทียม สุดห่วยพุ่นเลย สุดห่วยสุดห้องมีแต่ปลากระเทียม แต่กระเทียมปลา อืม ยังขึ้นบ่สูงเลย ปุดปดปด เด้อพี่น้องมาเก็บกระเทียมป่านำกัน เดี๋ยวนี้ผักป่าออกหลายหลายพี่น้องเยอรมัน ข่อยลงมือละสองคลิปพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> เพิ่นเห็นคอมเมนต์มายายาเมเกี่ยวเก็บผักไปขายบ่ว่าซั่น มีผู้ซื้อข่อยก็ขายพี่น้องทั้งขายทั้งแจก ส่วนมากข่อยสิแจกฟรีนั่นแหละ พุ่นเอาไปโรงงานพุ่น บ่อึด ขายก็ว่าได้แจกฟรีก็ว่าได้ทั้งแจกทั้งขาย ได้ค่าน้ำมันรถ เที่ยก็ได้ค่าเมื่อยสินะ เพิ่นให้ก็เอาบ่ได้ว่าเอาไปขายพี่น้อง แล้วเขาก็บ่ได้เฮ็ดเป็นกำเป็นกำเด้เขาใส่กระทุงไปโลดให้ผู้ใดก็ได้เพิ่นก็กำเอากำเอาจั่งซี้นะ แบ่งกันกินไปจั่งซี้นะ ก็ให้ ค่าน้ำมันสอกน้ำมันรถเฮาจั่งซี้นะขายก็ว่าได้ แจกก็ว่าได้จั่งซี้นะพี่น้องจ้ะ เพิ่นแฮ่งบอกเก็บกระเทียมไปให้อยู่ แต่ว่าเขาสิเก็บบ่ไหวดอกกระเทียมไปแจก <laughs> มันเก็บยากพี่น้อง บ่สิได้แต่ละอันนี้ แต่ข้อยสิเก็บไปแช่ข้อยยังบ่ค่อยได้อันนี้บ่ บ่สิได้แต่ละยอด มันเก็บยากเด้เก็บดอกกระเทียม อืม อืม เครื่องบินมาแล้ว งามงาม อืม แต่ป่ากระเทียมพี่น้องแดดคักหลายพุ่น จนมั่วไปเบิดกับกล้อง สวยงาม งามงามก่อนเนี่ย เขาเจ้าว่าอิหยังกันเขาเก็บ กระเทียม อืม อืมมุก กระเทียม ติด ลำน้ำมันเลยมีแต่ยอดมุกๆดอกมุกๆพี่น้อง งามคักงามเนี่ย ยายแม่เว้าบ่ออกพี่น้อง <laughs> ได้แต่เก็บอย่างเดียว แต่ดอกมุกๆเก็บเท่าไรแห้งม้วนแห้งมันไปนามนี่ ยาวลงไปพุ่นมีแต่ปลากระเทียมพี่น้องจ้ะ ปลานี่ยาวอีหลี ข้าอยู่บ่บ่อยู่ไกลพี่น้อง อยู่หลังบ้านแม่ย่าเจ้าของ เป็นป่า อยู่หลังบ้าน จ้ะ บ่ได้ไกลบ่องเจ้าของเฮ็ดงานพร้อมบัดนี้ บ่ต้องขับรถขับลาไปไกลยาก พี่น้องอันนี้อันผักชีล้อมนี่ ถ้าเก็บกินเราต้องเก็บกินใบอ่อนๆเด้อพี่น้องจ้า เก็บกินใบอ่อนๆ ในตำราเพิ่นใบแก่เพิ่นบ่ให้กินเด้อพี่น้อง ให้เก็บกินใบอ่อนๆจ้ะ ใบอ่อนๆเพิ่น เอาไปเฮ็ด ใส่สลอกสลัด กินสดก็กินได้พี่น้อง ใบอ่อนๆจังซี่ล่ะนี่ อันนี้มันอัน สมุนไพรเวโนนิก้าเด้นี่พี่น้อง นี่ดอก นี่ เอาไปเฮ็ดสลัดเอายอดอ่อนๆเพิ่นน่ะเฮ็ดสลัดพี่น้อง เฮ็ดสอกน้ำสอกน้ำซ่าดื่มก็ได้เด้อพี่น้องจ้ะนี่ นี่ นี่เก็บเอาจักหน่อยก่อน นี่ดอกเพิ่น นี่เวโนเวโรนิก้านี่วะ <laughs> ลืมชื่อเพิ่น งามคักนี่ เก็บ ดังตับตับ งามคัก ได้หลายแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายแล้ว <coughs> จักหน่อยกับบานแล้วนี่ อืม บานแล้วก็บ่ได้มาเก็บแล้วนี่คุณ เอาละพี่น้องได้หลายดีคุณ ย่างออกมาไม่เห็นก่อนี่เอาก้อนดอกนั่นนะว่าแต่พ่อเหรอ ประจำที่ยายแม่ หลายคัก เก็บไปหลายข้างในแห่ง เดี๋ยวมัน ก็ เศร้าบ่เป็นแห่งอัน เพิ่นไปหนา สิไปหาเก็บผักอันนั้นให้ ยายอีกก่อน เวโนนิก้ากับอันอิหยังก็ผักซี่ล้อมมันละมันได้มาสองสามต้นบ่มันบ่งามอยู่หั่น สิพออีกบ่ที่แถวนี้บ่ค่อยมี อืม อืม นี่ได้หลายเติบพี่น้องจ้าพอแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้าคุณ ได้หลายเติบจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง